สวัสดีค่ะทุกคนครูลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้นะคะ ครูลิซจะเอาหัวข้ออะไรมาคุยดีนะ <laughs> วันนี้นี่มาเมาส์มอยเนาะแล้วก็อ่ะ คิดหัวข้ออะไรมาฝากทุกคนดี วันนี้ใส่ต่างหูรูปยูนิคอร์นด้วยค่ะ จริงๆตอนแรกใส่คู่อื่นแต่แบบ ในคลิปมันไม่เด่นเลยอะใส่คู่ไหนดีให้เด่นๆ <laughs> ก็เลยไปเอาคู่นี้มาเด่นเลย ต่างหูเด่นกว่าคุยลิดิก <laughs> โอเคค่ะ อ่ะวันนี้นะครูลิศว่าจะพูดเนื้อหาว่า ทำยังไงให้ผู้ชายเนี่ยเริ่มรักเรานะคะอืมเป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ย แบบเหมือนรออ่ะใครๆก็อยากให้ผู้ชายรักเนาะอืมแต่ว่า จริงๆการให้ผู้ชายรักเนี่ยมันต้องมีหลายองค์ประกอบนะอย่างเช่นอ่า เขาเรียกว่า ทัศนคติของเราเข้ากับเขาได้ไหม ไลฟ์สไตล์ของเราเข้ากับเขาได้ไหม อ่านิสัยเราเข้ากันได้ไหม เราเป็นคนอยู่แล้วสบายใจไหมมีความสุขไหมเนี่ยแหละค่ะ มันต้องใช้เวลานะกว่าจะทำให้ผู้ชายรักเนี่ย ถ้าใครเคยฟังหกช่วงของการตกหลุมรักของผู้ชายอะค่ะคุณจะรู้ว่ากว่าผู้ชายจะรักได้เนี่ย มันผ่านหลายช่วงมากอะเออ อันแต่นั้นเป็นเรื่องจริงนะคะคุณต้องลองไปฟังดูแล้วก็จะได้รู้ว่าเออจริงๆกว่าผู้ชายคนหนึ่งจะรักผู้หญิงคนหนึ่งได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเจอกันแป๊บๆแล้วจะรักนะไม่ใช่นะ บางคนต้องผ่านหลาย no contact rule มาหลายต่อหลายครั้ง กว่าจะรักได้ค่ะเออบางคนต้องอาจจะต้องห่างกันไปแล้วกลับมาเรียนรู้กันใหม่ก็มี หรือบางคนก็ แบบไม่เข้าใจกันหลายครั้งแล้วก็ปรับตัวกัน ก็สุดท้ายก็ลงเอยกันก็มีค่ะ แต่ถ้าใครที่ ไม่ได้ เอ่อเขาเรียกว่าไงไม่ได้ผ่านจุดที่แบบ no contact ดูผ่านจุดที่ต้องทะเลาะกันมีปัญหากัน แยกกันอยู่แล้วค่อยมามาลงเอยกันอย่างเงี้ย อันนั้นคือเขาเริ่มความรักด้วยการค่อยๆเรียนรู้กันค่ะค่อยๆดูใจกันไปเรื่อยๆจนคิดว่าเออคนนี้แหละใช่คือไม่ได้แบบรีบด่วนที่จะเป็นแฟนแล้วก็เจอปัญหามากมายแต่นั้นเขาค่อยๆเรียนรู้กันแล้วเขาก็เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นแหละอืม โอเคคราวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอันนี้มีข้อจำกัดอะไรบ้างเดี๋ยวทุกคนจะไปเข้าใจผิดอีกว่า เนี่ยวิธีนี้เป็นวิธีที่ทำให้ผู้ชายรัก ไม่ใช่ค่ะ อ่ะ ต้องบอกก่อนไม่เหมือนกันนะ บางคนแบบตีความไม่เป็นน่ะ นึกออกปะ เขาตีความในประโยคหรือว่าในแต่ละคำไม่เป็น ครูลิศก็เลยต้องพูดช้าๆ บางทีต้องพูดทบทวนหลายครั้ง เพื่อให้คุณรู้ว่านี่คุณต้องตีความ wording อ่ะ wording ก็คือคำอ่ะให้ถูก อ่ะ ครูลิศบอกว่าหัวข้อนี้คือ ผู้ชายจะเริ่มรักคุณ ถ้าคุณมีหนึ่งนิสัยนี้ ต้องบอกว่าผู้ชายจะเริ่มรักคุณนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายจะรักคุณ ถ้าคุณมีนิสัยนี้ การที่ผู้ชายจะรักคุณน่ะ มันไม่ได้มีนิสัยเดียวค่ะ มันต้องมีหลายนิสัย เออ อย่างเช่น นิสัยที่ใจเย็น อ่า มีเหตุและผล นิสัย อ่า ไม่ใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เออ นิสัยเข้าอกเข้าใจกัน อันเนี้ยต้องหลายนิสัยกว่าเขาจะรักคุณจนหมดหัวใจนะ แต่อันนี้ครูเรียนเอามาบอกนิสัยหนึ่งก่อนที่ เอ๊ะ พอเขาเจอนิสัยเนี้ย นิสัยหนึ่งอ่ะ เขาจะเริ่มรู้สึกรักเราค่ะ อืม อันนี้ใช้กับคนที่เพิ่งเรียนรู้กัน เพิ่งเข้ามาจีบนะ โอเคไหม เออ ถ้าทุกคนโอเค มาฟังกันค่ะ อืม นี่นะ เวลาที่ อ่ะ ผู้ชายมาจีบผู้หญิงอ่ะ อืม เขาก็จะ อ่ะ ทักทายคุยโทรหาอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่เขายังไม่ได้รักนะ บางคนเนี่ย เขายังไม่ได้รักเลย ปากอาจจะบอกว่ารัก แต่เขาพูดไปงั้นแหละ เออ ต้องดูการกระทำค่ะ เขาอาจจะพูดว่ารัก แต่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรา ไม่ได้หมั่นโทรหา เนี่ยแหละ เขาอาจจะแค่แบบมาจีบเล่นๆ เออ แต่ว่า อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย สมมติคุยกับเขาไป อ่ะ เรียนรู้กัน จีบกัน ส่งกันไปส่งกันมา แล้วถ้าเกิดว่าคุณระหว่างคุยกันเนี่ย คุณมีนิสัยเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แค่นิสัยนี้นิสัยเดียวจะบ่งบอกนิสัยคุณนิสัยอื่นได้อีกหลายๆอย่างด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ โอเค มีใครเดาถูกมั่งอ่ะ มีใครเดาถูกมั่ง อืม subscriber ครูลิศจะมีใครเดาถูกไหมนะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก <laughs> โอเคค่ะ แต่ว่าครูลิศว่าเดาไม่ถูกหรอก เพราะว่าอันเนี้ยไม่เคยบอก ไม่เคยพูด คือครูลิศจะพยายามหาคอนเทนต์ พยายามหามุมมองที่ไม่ค่อยเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนเดิมอ่ะ เออ ให้มองอีกมุมมองนึงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราเนี่ย เวลาเราฟังแล้วเราจะได้ เอ้ย เออ มุมมองนี้ก็ดีนะ นิสัยนั้นนะคะ ก็คือว่าคุณต้องปฏิเสธค่ะ อืม มีใครไหมที่ ไม่เคยปฏิเสธผู้ชายเลย เวลาเขามาจีบเนี่ย ไม่ เขาเรียกว่าเกรงใจอ่ะ เออ เกรงใจไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าที่จะ บอกไปว่าสมมติไปกินอาหารกันอย่างเงี้ย ไปทานไปดินเนอร์กัน ฉันไม่ชอบอันนั้นอย่างเงี้ย เออ แต่คุณก็ไม่บอก คุณก็อะไรก็ได้ อ่า แล้วแต่เลยค่ะ อะไรก็ได้กินได้หมด เนี่ย เออ แต่ถ้าเกิดเขาสั่งอะไรที่คุณไม่ชอบอย่างเงี้ย เออ แล้วคุณกล้าบอกมาว่าฉันไม่ชอบ ไม่ค่อยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเกรงใจ อ่ะ กินกินเถอะ กินกินไป แต่ลึกๆเนี่ยไม่มี คุณไม่บอกเขาหรอกว่า เออ คุณไม่ชอบอะไร เพราะว่านิสัยผู้หญิงค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ย เกรงใจ ไม่ เหมือนเกรงใจอ่ะ เออ แล้วไม่กล้าที่จะปฏิเสธ เพราะว่าถ้าปฏิเสธแล้วกลัวผู้ชายจะไม่มาจีบเราต่อ ไม่มาคุยเรากับเราต่อ กลัวเหมือนแบบ พูดอะไรแล้วปฏิเสธแล้วผิดใจกัน หรือว่าไม่ถนอมน้ำใจเขาอ่ะ อืม ก็เลย เออ ไม่ดีกว่า ไม่ปฏิเสธดีกว่า อ่า ตามน้ำไปก่อน อย่างเงี้ย อืม แต่คุณรู้ไหมว่าผู้ชายเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ถ้าคุณกล้าที่จะบอกว่า เออ คุณไม่ชอบตรงนั้น คุณไม่เอาอย่างนี้ เขาจะ รู้สึก เฮ้ย คนนี้แบบ เฮ้ย กล้าบอกแฮะ เขาจะแบบนี้เลยค่ะ อืม เขาจะ เขาไม่เหมือนผู้หญิงไง คือผู้หญิงอ่ะเป็นคนคิดเยอะ เป็นคนแบบ สมมุติเราคิดเผื่อตัวเราไงว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเขาปฏิเสธเราอ่ะ เราก็จะรู้สึก เฟลนะ รู้สึกแบบ อืม ทำร้ายจิตใจอ่ะ รู้สึกทำร้ายจิตใจอ่ะ เออ ไม่ไม่ เราจะไม่ทำแบบนั้น แต่ผู้ชายเขาไม่ได้อะไรไง เขาแบบ เออ ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ได้ เอ้ย ไม่เป็นไร เออ ไม่ว่างก็ไปวันอื่น อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ได้มีอะไรไง ไม่ได้คิดเยอะเหมือนเรา อืม ดังนั้นเนี่ย ตอนนั้นครูฤทธิ์ไปอ่านในเว็บนะ เขาบอกว่า อ่า ผู้ชาย ที่ในในโพลอ่ะ เขาบอกว่า สิ่งที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิงมากที่สุด อันดับสามเลยคือ ผู้หญิงกล้าที่จะบอกว่าตัวเองต้องการอะไรค่ะ อันนี้แหละ คือผู้ชาย ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายฝรั่งนะ อืม เขาเป็นโพลทั่วโลกไง อันดับสามเลย การมีความสัมพันธ์น่ะ สิ่งที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิงมากที่สุด อันดับสาม อันดับแรกคืออะไร ใครจำได้บ้าง ที่ครูฤทธิ์บอกในคลิป บอกในคลิปก่อน ยอดวิวเป็นหลายหมื่นเลยค่ะ น่าจะสามหมื่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ยอดวิวเยอะมาก อันดับแรกคือความสบายใจ อันดับสามคือ กล้าที่จะพูดว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรค่ะ เพราะว่าผู้ชายเป็นเพศที่เดาใจไม่ถูกนะคะ เป็นเพศที่ไม่ไม่มานั่งคิดหรอกว่า เฮ้ย งอนอะไรวะ เฮ้ย โกรธอะไรวะ เฮ้ย แล้วก็มานั่งย้อนคิด เป็นสตอรี่อ่ะ เป็นไทม์ไลน์อ่ะว่า เออ ตอนเวลาหกนาฬิกาฉันทำอะไรไป เอ๊ะ ฉัน ปฏิเสธอะไรไปหรือเปล่า เอ๊ะ หรือฉันพูดอะไรไปไม่ดี ไม่ค่ะ เขาไม่มานั่งคิดแบบนี้ เขาไม่รู้ด้วย เขาก็ เออ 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 ไม่รู้เรื่อง เคยมาผู้ชายบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรางอน <laughs> เออ ผู้หญิงงอนเป็นตุเป็นตะเลย สองสามวัน ผู้ชายไม่รู้เรื่องเลย นึกว่า เออ เออ เธอไปทำธุระมั้ง เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่างเธอก็มา นี่แหละค่ะ เขาไม่รู้ เพราะเขาไม่รู้ไง เขาก็เลยต้องการ สิ่งที่เขาต้องการจากผู้หญิงคือ ให้บอกตรงๆมาเลยว่าต้องการอะไร ชอบอะไรไม่ชอบอะไรบอกมาเลย นั่นแหละ นั่นนะ แล้วข้อนี้ก็คือว่า เนี่ย การที่คุณปฏิเสธนะ กล้าที่จะปฏิเสธเนี่ย คือคุณต้องหัดปฏิเสธบ้างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไม่ว่าง นัดคุณก็บอกไปว่าคุณไม่ว่าง ถ้าคุณไม่สะดวกที่จะคุยตอนนี้ ก็บอกไปเลยว่าตอนนี้ไม่ว่างค่ะ ไม่สะดวกคุย เดี๋ยวคุยทีหลัง หรือว่า อ่า ถ้าเขาสมมติขอมีอะไรด้วยอย่างเงี้ย คุณก็บอกไปเลยว่า อืม ไม่ค่ะ ยัง ยังไม่ถึงเวลา นี่แหละค่ะ คุณต้องปฏิเสธไปเลยนะคะ คุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธ แล้วเวลาที่คุณปฏิเสธเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เวลาที่คุณปฏิเสธนะ ผู้ชายเนี่ยจะคิดเลยนะคะ พอเวลาที่เขาโดนปฏิเสธเนี่ย เขาจะคิดเลยว่า เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง มีโลกส่วนตัว เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เห็นไหม แค่คุณใช้นิสัยเนี้ย นิสัยเดียวอะ มันทำให้เขาเห็นอะไรในตัวคุณหลายอย่างมากเลย เออ เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ก็เซลล์อะ มั่นใจในตัวเอง เออ เป็นตัวของตัวเอง ฉันมีโลกส่วนตัวของฉัน ฉันว่าง ฉันถึงจะไปนะ เออ แล้วข้อสำคัญเลยค่ะ การที่คุณปฏิเสธเนี่ย เขาจะตีเกรดคุณเลยว่า คุณเป็นคนที่ยาก เอ คุณเป็นคนที่ได้ยาก เข้าถึงยาก อ่า แล้วก็ได้มายากๆ ข้อนี้ผู้ชายต้องการมากเลย แบบผู้ชายค้นหา ต้องเรียกว่าผู้ชายค้นหาผู้หญิงแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย คุณไปฝึกเลยนะคะ ปฏิเสธไปเลยค่ะ ไปฝึกปฏิเสธ หรือบางทีเนี่ย เล่นตัวไง เออ เราอะต้องเล่นตัวเป็น การเล่นตัวก็คือการไม่รับนัดเร็วๆ มันก็คือการปฏิเสธถูกไหมคะ การที่เรา โทรมาหรือว่าส่งข้อความมาแล้วเราไม่ตอบเดี๋ยวนั้น เราปฏิเสธที่จะตอบข้อความณตอนนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปตอบทีหลัง ห้าโมงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ คุณไปฝึกนิสัยปฏิเสธ แล้วคุณจะตามมาหลายๆอย่าง ครูลิสสอนในคลิปบ่อยเนาะว่า เนี่ยเราต้องนิ่งๆบ้าง ตอบช้าหน่อย ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ตอบเร็วบ้าง ตอบช้าบ้าง นี่แหละค่ะ มันต้องฝึกเริ่มมาจากนิสัยที่เราเนี่ยเป็นคนกล้า ต้องกล้านะ กล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะ ไม่เกรงใจอ่ะ เออ ฉันไม่เกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ อืม ใครที่อยากไปสายฝอนะ สายฝรั่งเนี่ย คุณต้องฝึกนิสัยนี้ทันทีค่ะ นิสัยนี้สำคัญมาก คุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธ เพราะว่า ฝรั่งเขาไม่มีคำว่าเกรงใจนะ ที่ครูฤทธิ์เคยบอกในคลิปนานๆมาแล้ว เขาไม่มีคำว่าเกรงใจค่ะ เขาไม่เข้าใจว่าเกรงใจคืออะไร เพราะว่านิสัยเขาไม่มีแบบนี้ไง เขามีอะไรเขาก็พูดตรงๆเลย นี่แหละ คุณใครอยากเป็นภรรยาฝรั่งเนี่ย ต้องฝึกนิสัยปฏิเสธให้ได้นะคะ อืม นี่โอเค มีเหล็กไหม อ่า คราวนี้เนี่ย อ่ะ ครูฤทธิ์จะยกตัวอย่างให้ฟัง เคยไหม เวลาที่คุณเนี่ย เริ่มจีบผู้ชายใหม่ๆ ผู้ชายมาจีบเรา แล้วเวลาที่เขาเนี่ยนัดกับเราแล้ว อืม อ่ะ เธอเรานัดกันอาทิตย์นี้ดีไหม ไปกินข้าวกลางวันกัน เราก็รับนัดไปแล้ว อืม แล้วพอถึงวันเสาร์กลางคืน เขา ไลน์มา แคนเซิลเราเงี้ยค่ะ มันคือการที่เขาปฏิเสธที่จะ เออ พรุ่งนี้ไม่ว่างแล้วนะ เดี๋ยว อืม คราวหน้าแล้วกัน คุณรู้สึกยังไงคะ แน่ คุณรู้สึกยังไง ผู้หญิงส่วนใหญ่นะ จะรู้สึกว่า โอ๊ย โอ๊ย รู้สึกแบบ ว้าวุ่นใจ ทำไมต้องมาแคนเซิลเนี่ย เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไปย้อมสีมาแล้ว โอ๊ย เล็บก็ทำมาแล้ว นี่นะ อดข้าวมาแล้วหนึ่งวันด้วยเนี่ย ทำไม ทำไมจะต้องมานัด แบบปฏิเสธนัดด้วย เห็นไหม คุณจะรู้สึกว้าวุ่นใจ คุณจะรู้สึกแบบ กระวนกระวายใจ แล้วก็รู้สึกแบบ เหมือนแบบเจ็บนิดๆอะ เจ็บนิดๆ เจ็บที่หัวใจนิดๆ แล้วพอคุณรู้สึกแบบ โอ๊ย แบบเหมือนมัน มันเฟลอะ เหมือนมัน อยากจะกรี๊ด <laughs> แล้วคุณจะยังไงคะ คุณก็อยากที่จะเจอเขายังไงคะ คุณก็อยากที่จะนัดกับเขาอีกครั้งไง เออ พอมันไม่ได้อะ มันก็อยากได้ไง พอมันไม่เจอ มันก็อยากเจอไง นี่แหละ คุณใช้วิธีเดียวกันค่ะ กับผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้าคุณปฏิเสธเขาเนี่ย เขาก็จะ เสียเซลล์นิดๆ เขาก็จะรู้สึกว้าวุ่นใจ กระวนกระวายใจว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมาปฏิเสธด้วยอ่ะ เออ เนี่ย ผู้ชายเขาก็จะแบบ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้านัดใหม่ ต้องเอาให้ได้ ฉันต้องเจอให้ได้ นี่แหละค่ะ คุณเนี่ยต้องหัดปฏิเสธบ้างนะ ให้เขามีความรู้สึกเสียเซลล์นิดๆ ให้มีเขามีความรู้สึกว้าวุ่นใจนิดๆ เออ แล้วครั้งต่อไปค่อยรับนัดเขาก็ได้ค่ะ <laughs> หรือว่าถ้ากลัวเขาจะไม่นัดเราเนี่ย เราก็บอกว่า เออ พรุ่งนี้ไม่ว่างจริงนะ ขอเลื่อนไปก่อน ขอเป็นวันเสาร์หน้าโอเคไหม อาทิตย์หน้าเนี่ยว่างแน่ เออ ก็ให้ข้อเสนอวันเขาไปเลยค่ะ นี่แหละวิธีนี้ เป็นการปฏิเสธให้เขาเสียเซลล์นิดๆ ให้เขากระวนกระวายใจนิดๆ แล้วรอที่จะเจอเราค่ะ อย่างเงี้ยเราจะดูเป็นผู้หญิงที่เขาแบบอยากจะเหมือนอยากจะรู้จักมากขึ้น มากกว่าผู้หญิงที่ง่ายๆ เออ รับนัดง่ายๆ ไม่กล้าปฏิเสธเลย อะไรก็ได้ ดูไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ดู เอ่อ เหมือนถ้าขนาดคบกันแรกๆยังไม่มีความคิดเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย แล้วถ้าคบกันไปเรื่อยๆเนี่ย จะเป็นคู่ชีวิตได้เหรอ จะเป็นที่ปรึกษาชีวิตฉันได้เหรอ เอ้ ผู้ชายเขาก็คิดไกลนะคะ เขาไม่ได้คิดแค่ฉาบฉวย ถ้าไม่ใช่ผู้ชายที่มาเพื่อหวังเรื่องอย่างนั้นน่ะ เขาจะคิดนานค่ะ เขาก็จะคิดหลายอย่าง ดังนั้นเนี่ย คุณต้องไปฝึกนิสัยของการปฏิเสธให้เป็นนะคะ ให้คุณยึดที่ตัวคุณเป็นหลักค่ะ เอาที่คุณสะดวก เอาที่คุณสบายใจ อะไรที่รู้สึกไม่สบายใจ ไม่สะดวกอ่ะ ก็สามารถ say no ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ อืม เราเป็นผู้หญิงเลอค่านะคะ เราจะไม่ต้องเกรงใจผู้ชายค่ะ อืม ผู้ชายที่เริ่มที่มาจีบเรานะคะ ไม่จำเป็นค่ะ อืม แต่ถ้าผู้ชายที่เป็นแฟนเนี่ย ก็ต้องใส่ใจนิดนึง <laughs> ต้องให้ความสำคัญนิดนึงค่ะ เพราะว่าก็เป็นแฟนนะเนาะ แต่ถ้าเขาดูแลเราดีอ่ะ เราก็ต้องดีกลับกับเขาด้วยค่ะ วันนี้ครูลิต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ